วัดทุ่งสมอตั้งอยู่ในตำบลทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ไม่ทราบประวัติการสร้างวัดในสมัยแรก แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สิ่งสำคัญภายในวัดคืออุโบสถหลังเดิม เป็นอาคารขนาด3ห้อง มีพาไลด้านหน้า มีประตูด้านหน้า2บาน หน้าต่างที่ผนังข้างละ2บาน พระประธานภายในอุโบสถหลังเดิมถูกชะลอไปประดิษฐานที่อุโบสถหลังปัจจุบัน ภายในอุโบสถมีเสาไม้เขียนลายกระจัง นอกกำแพงแก้วมีเจดีย์รายขนาดเล็ก1องค์เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12พิจารณาจากรูปแบบศิลปะของอุโบสถและเจดีย์รายแล้วคาดว่าโบราณสถานแห่งนี้น่าจะสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น กรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์โบราณสถานวัดทุ่งสมอในปีพุทธศักราช 2540 และประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานวัดทุ่งสมอในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 116 ตอนพิเศษ 7 งองูวันที่ 22 มกราคม 2542 หน้า 7 ขนาดพื้นที่ 3 งาน 90 ตารางวา ข้อมูลสำนักศิลปากรที่ 2 สุพรรณบุรี กรมศิลปากร